ใช้รีโมทเป็นกุญแจครับใช้รีโมท
ถึงแล้วทุกคนถึงแล้วนี่ที่พักเราวันนี้
ทัวร์จีนทัวร์จีน ทัวร์จีนครับ
นี่
โคตรทัวร์จีน
<laughs> นี่ที่พักเราวันนี้
มันเป็นทัวร์จีนได้ไงวะ
นี่
Blue, the feeling behind my eyes. You stood out 'cause you were in red. Then, against my intentions, I let you turn me violet instead. Summer high, met you in August. New York, back to my cold apartment. Distance sucks, but at least I'm still with you. White out skies, middle November. You and I, flights to wherever. I don't mind, as long as it's with you. As long as it's with As long as it's with you.
ฮะ 안녕하세요 ありがとうござい ครับลองเขย่ารถหน่อยครับ โอเคโอเครักแฟนครับ เขย่ารถเข็นไปเข็นมา
คุณมาร้านแรกเลย
ได้ครับกุญแจอย่างเดียวได้เลยครับ
เพราะว่าของเอามาส่งที่ที่ที่ทำงานอยู่ที่โรงแรม เดี๋ยวเราไปอยู่ที่นั่น เอามาส่งให้เรา รสชาติแบบการต้มยำพวกอะไรนี่ไม่ซื้อมาเรียบร้อย
นี่เรามีเพื่อนด้วย เปิดยังไงวะเนี่ย
พอแล้วมันก็เหลือ
เปิดไม่เป็น คนถึงแล้วที่พัก ที่ไหนวะ นี่นี่นี่เดี๋ยว นี่ที่พักเราวันนี้อยู่ติดริมหาดเลย นะจ๊ะ มีคนมาถ่ายรูปด้วย
ตกอีกหนึ่งคันนะ
มาทุกคน เลขหนึ่งความสุข ของเพื่อนโตโต้ คือการไปตกปลา ตกปลาที่ไหนนะ
นะ
ตกปลาที่ไหนนะ
ทะเลสิครับ
ริมหาดนี่
ใช่
นี่เราไปดูกันว่า จะมีปลากันหรือเปล่า
ขึ้นไปได้ปะวะ
ได้ดิเขาไม่ได้มีกั้นนี่แค่ว่ามึงจะจะมีปัญญาขึ้นไปเปล่า อ๋อมันไอ้นี่
เอาเวลา
มันมีหาดมันถึงนี่
เออ
ก็ใส่ปลาในถุงเดินหิ้วมาดิ
นี่ทุกคน หาดชิลมาก
ข้าง
ทำไมถึงอยากตกปลาโตโต้
นะ แล้วคืนนี้เพื่อนจะต้องได้กินปลา
อ๋อ น่าเป็นของที่บ้านอ่ะ วิแสงโคตรสวยเลยว่ะตรงเนี้ย
มันพระอาทิตย์จะตกดินแล้วไง
เออแสงสวยมากอ่ะ
มาตั้งแต่หกโมงยังไม่รู้เหรอ
พักผ่อน
เนี่ยพักผ่อน
นี่ มึงพากูมาเจออะไรเนี่ย
As long as it's with you. As long as it's with Summer high, met you in August. New York, back to my cold apartment. Distance sucks, but I
นี่นี่มีแต่คนเก่งเฮีย
เก่งดี
ติดยัง
กินแล้วครับผม ป่าปลาหมึกกูติดตะแกรงให้ไอ้เหี้ย
<laughs> มึงบังขนาดนี้เลยเหรอ
เออเพื่อความอร่อยของน้ำจิ้มให้ซาบซึมทุกอนู ชั่วโมงหนึ่งอะ กินนะกูไม่บัง
นี่นี่มาแล้วคนเก่ง
เยโด
อ่า
ยังไงต่อครับ
ป่ะครับ เร็ว
เสร็จแล้วเรียกด้วยนะ
ครับผม
รีบๆนะน้องพี่หิว
โอ้มึงเร่งถาดให้กูดิ ใจกูกินแล้วแหละ
Back at the festival that we met at, where you were just a face in a crowd. And now I can't imagine me with anybody else. As we close out the night underneath the lilac sky. Summer high, met you in August. New York, back to my cold apartment. Distance sucks, but at least I'm still with you. White out skies, middle November. You and I, flights to wherever. I don't mind as long as it's with you. As long as it's with you.
เดี๋ยวใครใครอยากกินพริกน้ำปลา เอาเอา ที่กลัวลำโพงเลยอ่ะ อยู่ในกระเป๋ากูอ่ะ
ก็หอย
It's still with you. White out skies, middle November. You and I, flights to wherever. I don't mind as long as it's with you. New Year's Eve, three hundred miles, counting down. Next year will be close. I will wait as long as it's for you.